สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าป้านานาเลยเด้อ สวัสดีจ้า
แม่เขาจะไปให้งานแม่
พ่อจ๋าไปใส่บอกป้าป้านานาดู
จะไปเอาส้มไข่ปลา
พ่อจ๋าไปเอาส้มไข่ปลามาให้ไผ
ส้มไข่ปลาแม่
สวัสดีจ้าพี่น้องจ้า จักสิกินหยังอุ่นอันนี้กิน จ้ะ นะ มาพี่มาพี่มาเบิ่งมาให้ป้าป้านานาเบิ่งดูเร็วๆ ป้าป้านานา อัน ฝน ฝนก็เริ่มมีแล้ว เพกันสิตากปลาให้พี่น้องแต่หน่อยแล้วอ่าไปคัดไปเพให้เพิ่นคัดปลาให้มื้อนี้ เพบ่ได้ไปเพก็เลยให้ตาหน่อยไป คือเอามาตาก ส่งให้พี่ให้น้องเขา พี่น้องว่ามันกินหยัง สุกี้คือเก่าล่ะ มันกินหน่อยมัน กินด้านในกินด้านหมู อยู่น้ำแน่แน่ แน่ๆบ่ได้ไปโรงเรียนก็เลยอยู่น้ำแน่ๆอัน ช่วงนี้ปลาก็หายากหายากแล้วก็อัน อัน ใช้เวลาตากหลายมื้อ เก็บบ้านถูบ้านกวาดบ้านถูบ้านหัวตะเลี้ยวพี่น้อง พี่น้องมีวิธีกำจัดกับแจ้บ่ กับแก้ ตะกี้มันอยู่ มันมามันมีตัวเดียวบัดนี้ มันมีตัวเดียวบัดนี้อันเพชรดักหนูเพชรดักหนูมันติดบ่วงแล้ว มันตาย มันติดบ่วงแล้วมันบ่ทันได้ตายดอกเอ่อก็เลยเอาซอยมันบ่ได้แหม บัดนี้ จักว่ามาจากทางไหนเนี่ยเจ็ดแปดตัวพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆตัวจังซี่ผู้ใด ซื้อขายกับแจ้ มาจับเอาเด้อ ผู้ใดอยากได้กับแจ้มาจับเอาเด้อพี่น้องเด้อ หลายหลายเพิ่มอ่าบ่แม่นหยังดอกแต่หน่อยแล้วเมียนขี้นำซุมื้อมันมันอันนี้ ซ้ำลูกพู้นเด้อ
ป่า
หือ อืม ซ้ำลูกพู้นเด้พี่น้องเขาต้องเก็บขี้เมียนขี้ซุมื้อคันซั้นเหม็นคันซั้นเป็นอ่า เหม็น ต้องทำความสะอาดให้เพิ่นซุมื้อ บัดนี้แต่หน่อยเลาอันนี้เลาเลย เฮ็ด เพชรบ่อยากให้มันหลายแหมมันหลายโพด ขนาดว่าบ้านคนนี่นี่ เพชรก็เลย ว่าผู้ใดขายกับแจ้ผู้ใดซื้อกับแจ้แหมมาเอา มาเอาแหน่ให้ฟรีๆนี่ล่ะ มันมีแต่ตัวใหญ่ๆเรื่องของเรื่องอ่ะ เนเน่ เนเน่บ่ย้านเดะ เนเน่จับ เอามือสิไปลูบ คันแม่บ่ห้ามไว้มันจับ หาบ่ซั้นก็ผู้ใดมีวิธีกำจัด บอกเพชรแหน่ กับแจ้หลายคัก ถ้าว่าอันอิหยังเกาะ ว่าอั่นมีกับแจ้แล้ว อั่นสิบ่มีหนูติ หนูก็มี เรือนเพชรก็บ่ได้รกปานนั้นเดะ มันอยู่นอกทุ่งเนาะพี่น้องเนาะ มันอยู่นอกทุ่งมันก็เลยมีเทิงกับแจ้มีเทิงนี่ หนูมันบ่ได้ขึ้นมาเรือนเดะ มันอยู่พู้นมันอยู่ข้างล่าง มันอยู่อั่น มันเข้าอยู่รถตาหน่อย มื้อนั้นตาหน่อยสตาร์ทรถ คะ
เขามา
เอามาติล่ะลูก เอาเข้ามา
เอ๊ะเขาไม่ได้
เอาบ่ได้บ่
มันเจ็บแขน
มื้อนั้น ตาหน่อยสตาร์ท
เอาออกไป
เอาน้องก็เข็นไปทางพุ่นติค่ะหลบคนซั่นตั่ว
โอ้ ยมึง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 แตกแล้ว
น้องบ่หลบคนจั่งใด น้องสิขี่ตำคนจั่งใด ตาหน่อยสตาร์ทรถ เพิ่นเบิ้ลรถ บัดนี้เนเน่ย้าน เนเน่ย้าน พ่อจ๋าหยุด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  ลูกลูกกลัว ลูกกลัวซั้น ลูกย้านซั้น ลูกย้านหยัง
ลูกจะรถ
ลูกย้านรถ เพิ่นย้านรถ เพิ่นย้านเสียงพ่อเพิ่นเบิ้ลรถแหม เบิ้นเบิ้นแม่นบ่ย้านบ่
อืม
ย้านหลายบ่
ยาไหน
อืม พ่อจ๋าเฮ็ดจั่งใด
ภาษาให้ลองพุ่งโค้ง
อ๋อ พ่อจ๋าไล่หยัง
ภาษาได้หนู
เออ พ่อจ๋ามาพี่มาพี่มาสัมภาษณ์ก่อน พ่อจ๋าไล่หนูแล้ว อั่น อีหล่าย้านบ่
อย่าย่าน อย่าเอ้ยฝนตก
ฮะ
แรงแรง
อีหล่าอิหยังเกาะ
อีหลาฝนตกย่าน
อืม อีหล่า
อย่า อย่าฟ้าห้อง
ย้านฟ้าร้อง อีหล่าย้านหลายบ่
อีหลาย่านไหล
อืม
เลยกระป่า
ฮะ
เลยกระไปโซ่ของ
เออ ไปส่งของกับพ่อกับแม่บ่
ไปโซ่ของกับแม่ เราไม่ได้ไปไม่ได้
อืม
เราไม่ได้หาหาคุณครูแม่จ๋าเลย
อ๋อ ไปหาคุณครู คุณครูชื่อหยัง
คุณครูคือคุณบุญ
ครูบนกับครูหยัง
คุณครูตา
อืม
โอ้ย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 
รู้เบิด
กูจับบ้านมั้ย
มันน่ะรู้จักเบิด
กูจับบ้าน
อยากไปโรงเรียน ขอแม่ไปโรงเรียน เพชรบ่ทันได้อยากให้ไป เพราะว่า อั่น ขี้มูก
เอ้า
ขี้มูก เพราะหยังเจ้
ตัว ต้องให้รถ
เน่ๆเพิ่นเป็นคนสั่งแหมพี่น้องสั่งขี้มูกน่ะเดี๋ยวก็สั่งเดี๋ยวก็สั่งเสีย มันนี่เพิ่นเซ็ดบ่ทันได้เป็น ได้ย้านเพิ่นไปต้วยหน้าต้วยหลัง เพิ่นเลยบ่ให้ไปเดี๋ยวก็สิไปติดคนอื่น
แม่ โรงเรียนโรงเรียนคุณพ่อ
อืมน้องอยากไปบ่
โรงเรียน โรงเรียนคุณพ่อ
อืมมัน อืมอย่าโยนกีฬามันถือของแม่นี่ ไปโรงเรียนหาคุณครู วันนี้ พาทำความสะอาดบ้าน กวาดถูอันดูดฝุ่นแล้วก็ถู ยังอะไรน้ำโต๊ะน้ำหยังเสร็จแล้ว เหลือน้ำอันประตูเหลือน้ำอันนี้ยังไม่ทันได้เสร็จเดี๋ยวจังสิเสร็จพักเบรก พักเบรกก่อน ตาหน่อยไปเอาปลาให้ ก็เลยอยู่กับนี่เพชรบ่อยากพานี่นี่ไปเพราะว่าหยังบ่ เพราะว่ามันไปไกลมันไปไกลแล้วบัดนี้มันนั่น มันถึงลูกลูกเป็นหวัดลูกนี่น้ำเพชรก็เลยบ่อยากเอาลูกไปนะพี่น้อง ก็เลยพาถ่ายอยู่บ้าน ฝนก็เริ่มซาแลแล้ว แดดก็แดดก็เดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวบ่มีเนาะพี่น้องเนาะเพชรก็ต้องเริ่มตากเพชรก็ต้องตากไว้ตากไว้ตากไว้ ก็อยู่บ้านน้ำลูก มันมันอากาศมันมันอบไหมพี่น้องมันอบมันอ้าวมันเฮ็ดให้เฮาแบบมันเฮ็ดให้เฮาแบบหงุดหงิดมันเฮ็ดให้เฮาแบบ แบบเฮ็ดงานบ้านก็บ่ม่วนแหม
บ่พูด
เฮ็ดงานบ้านบ่ม่วนมันสิมันสิอันเหงื่อมันสิออกมันสิแบบจั่งใดล่ะเว้าบ่ มันบ่มีความเย็นเลยแหมมันบ่มีลมบ่มีหยังเลยน่ะมันมีแต่อบ อบ
มา
จ๋า
จะเอาไว้
อยากเอาไว้ เอาน้ำให้แม่กินเนี่ย เอาน้ำให้แม่กิน
มาให้กิน
รถที่ต่ำน้ำลม เอามา ขอบคุณค่ะหอมแก้มแม่หน่อย
ไม่ห้อง
ฮ้อนแม่ฮ้อน
ห้าเก้าถึงเก้า
เฮ็ดให้เฮาบ่หิวบ่อยากข้าวกินแต่น้ำ อีหลีพี่น้อง เฮ็ด อา
ออกไป
อากาศ
ออกไป
อากาศร้อนร้อนอากาศร้อนร้อนก็เฮ็ดให้เฮาบ่หิวบ่อยากข้าวโอ๊ยเน่ๆก็ได้เบิ่ง อยู่จั่งซี้ล่ะกวนกัน บ่ได้กวนกันเดะ เพิ่นขี่รถมาแล้วเพิ่นบ่อันนี้เพิ่นก็ บ่สบอารมณ์เพิ่นอันรถเพิ่นมาชนดากแม่ดากแม่ก็บังเอิญว่าดากแม่ใหญ่โพด
แม่
จ๋า
ยุงเขาหู
อิหยังเข้าหู
ยุงเขาหูนี่
ยุงเข้าหู สิเฮ็ดหยังหั่น
ที่กัน
ฮะ
ไม่ตัว
เฮ็ดหยังบอกป้าป้านานาดู
ไม่นะ
ไม่ปั่นหู
ไม่ไม่เป็นหู
น้องขี้ปั่นหู
ต้องน้องที่ปันหู
เอาขี้หูออก
เอาขี้หูบอก
ขี้หูหลาย
ขี้หูหลาย
แม่จ๋าบ่ปั่นให้
แม่จ๋าบ่ปันหาย
น้องเฮ็ดเอง
น้องเฮ็ดเอง
น้องเฮ็ดได้บ่
น้องเฮ็ดได้
น้องเฮ็ดได้ติ
ลองกันไปเล่นทะเลเด้อ
สงกรานต์ไปเล่นทะเลเด้อซั่นจักเอามาแต่ไส อยากไปทะเลอีกอะพี่น้องสงกรานต์ไปเล่นทะเลเด้อซั่นเพิ่นเห็นนั่นอันในคลิปอันเขาเล่นน้ำทะเลน่ะเพิ่นเพิ่นคิดสิว่ามันสิม่วนที่ใดบุ แม่จ๋าอยากไปทะเลเพิ่นว่า เอาบ๊ายบายป้าป้านานา
ไป
เจอกันคลิปหน้า
เจอกันที่หน้า
ค่ะ
ค่ะ
ป้าป้านานา
ไปแล้วนะ
ขอบคุณนะคะ
ขอบคุณนะคะ
ที่ช่วยอุดหนุนแม่จ๋า
ที่คุณแม่จ๋า
เอาออกเอาออกเอาออกสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ ไปก่อนจ้าพี่น้องจ๋า ไปก่อนเด้อสวัสดีจ้า